ออกมาตอบแล้วโป๊บ ธนวรรธน์โดนแฟนละครถล่มพระเอกปอดแหก พระเอกปอดแหก คอละครฉุนยิ่งดูยิ่งขัดใจ ทัวร์ลงฉ่ำพระเอกปอดแหก ออกมาตอบแล้วโป๊บ ธนวรรธน์โดนแฟนคลับละครถล่มทิ้งเบลล่าไว้กลางคัน กลายเป็นโดนทัวร์ลงว่อนโซเชียลเลยทีเดียว กับตัวละครพ่อฤทธิ์จากละครพรหมลิขิตที่รับบทโดยโป๊บ ธนวรรธน์เหตุคนดูไม่สบอารมณ์ที่งอนมากไปจนดูเหมือนไม่พยายามเลยที่จะต่อสู้เพื่อคนรักอย่างพุดตานหรือเบลล่ารานี ไม่ว่าจะกับคุณย่าหรือโดยเฉพาะคุณหลวงท้ายสละ ที่พอพุดตานจะต้องถวายตัวให้คุณหลวงท้ายสละ พระเอกก็ไม่ค้าน ไม่สู้ไม่ปกป้อง ได้แต่เศร้าเสียใจ แต่จะไม่ทำอะไรเลย บอกให้เป็นหน้าที่ของเดสตินีจนนางเอกต้องสู้ยอมเสี่ยงด้วยการปฏิเสธคุณหลวงด้วยตัวเอง ทำเอาอยากเชียร์ให้ลงเอยกับคุณหลวงท้ายสละไปเลย ให้รู้แล้วรู้รอด ซึ่งแฟนนิยายต่างก็บอกว่าฉากนี้ไม่มีในนิยาย แต่พอทำละครแล้วกลับปรับบทซะจนบทพระเอกเสียหายดูแย่ไปเลย เกี่ยวกับเรื่องนี้โป๊บ ธนวรรธน์และเบลล่ารานีได้เปิดใจไว้ในช่วงจักรวาลพรหมลิขิต โดยเบลล่าบอกว่าเป็นฉากที่ค่อนข้างสำคัญ พุดตานเขาจะเป็นคนประกาศจุดยืนกับขุนหลวง เป็นความกดดันในซีน ความรู้สึกที่เราต้องพูดกับขุนหลวง ทำยังไงให้ดีให้มีความชัดเจน ความสุภาพ เอาจริงๆคือกลัวโดนตัดหัว เราไม่รู้ว่าที่พูดออกไปจะเป็นยังไง แต่ยังไงซะก็ไม่ยอม ตอนแรกพุดตานไม่เข้าใจพ่อฤทธิ์ว่ารักเล่าทำไมไม่บอกเลย สุดท้ายเราก็เข้าใจว่ามันเป็นเงื่อนไขของความเชื่อในสมัยนั้นด้วย และอะไรต่างๆ ขณะที่โป๊บ ธนวรรธน์ก็เผยว่า จริงๆ ตัวฤทธิ์เล่นยากมาก คือบทพูดไม่ได้เยอะมาก แต่อารมณ์ของตัวละครค่อนข้างยาก มีหลายอารมณ์ ตัวพุดตานเราก็รักมาก ส่วนขุนหลวงก็เหมือนเพื่อน เหมือนพี่ เหมือนน้อง แล้วเขาก็เป็นกษัตริย์ที่เราเคารพ บูชาเทิดทูนในชีวิต การแสดงออกมันซับซ้อนมาก ข้างในนั้นรักก็รักพุดตาน แต่ขุนหลวงก็เคารพ ซื่อสัตย์เหมือนทหารที่จงรักภักดีเป็นฟีลนั้น